บ่มีความคิดแบบ อย่างลายแล้วเนาะ
อืมยังคิดแต่บ่มีบ่อนอยู่เท่านั้น
เออทีเถอะ
นี่ที่อยู่ใส่เนาะ
อืมจักสิอยู่ไสเท่านั้นบ่ได้คิดหยังในอื่น
อ๋อ
เห็นมีขี้ดินอยู่ในตู้ก็อยู่ นี่ขี้ดินอยู่บ่มีคิดแต่
เรื่องเมียน่ะบ่ขึ้นจากคืนแล้วเนาะ
บ่ อืม
หมู่จะจำผีออกก็แล้วแต่หมู่
มันสู้ได้แต่
เขาฆ่าหยังจำผี
ควาย
ฮะ
ฆ่าควายควายเขากินควายได้
อ๋อเดี๋ยวเขาฆ่าตัวใหญ่
เออควายจะนึงสามหมื่น
ว่าแต่เราจะกินเบิดแท้นะ
โอ้ อือ อ๋อบดบ้านกินเนาะ
โพด อหลีฮีดคองนี่เนาะฮีดลาวเทิงนี่เกินเนาะ
อืม เออ เออ ไป
นะ นี่อันหนึ่ง อืม
เขาจำผีออกจากเฮานะจ๊ะ ที่เขาเลยจำผีออกจากเฮามันวิทย์เด้จ้ะ เนาะ
อืม
อืมจะดีขอบใจน้ำเท่านั้น
อืมเจ้าก็ดีใจเจ้าก็ได้วิทย์เนาะ
อืมขอบใจน้ำเท่านั้น ขอบอกขอบใจน้ำหลายๆบ่
เจ้าบ่ได้อ่อนซ้อน
ขอบใจน้ำเท่านั้นแหละขอบอกขอบใจน้ำหลายๆ
เพิ่นเป็นอะไรแท้เนาะ
อืม ไปไปเร็ว เห็นได้จ้ะ
อืม
นอนก็หลับอยู่
เฮาผัดเนาะ
อืมนอนคนอยู่ท้วนท้วน
<laughs>
อืม
ข้าวก็กินอยู่เนาะเฮาก็ได้อยู่วัดเฮาบ่อดเนาะ
กิน อืมอืมกิน
อืม บ่ธรรมดาเด้อเนาะ
อืม ให้มันครบหมดทุกแบบทุกอย่าง คนเรา
บ่แม่นสิเฮ็ดไปทั่วทีปเนาะ
อืม
ธรรมดาเนาะ อืม
แต่งเม็ดสองแสนเท่านั้น
เดี๋ยวบ่ได้มีมันมีแก้วหยัง
อืมทิมซื่อ พริกปลาแดกแป้งนัวครบเบิด เบิดสองแสนคำกับบาทหนึ่งของคอแล้วเลย
เสียดายเงินที่ดอกเนาะ
อืม
มันแพงแพงไว้มาซื้อดินแล้วมีมันอยู่เนาะ
อย่าให้มัน อืมให้มันซะบ่เว้าคือนี่ว่าหมูปลาเฮา บ่เว้า
โอ้เพื่อสิได้เงินสองแสนบาทเนาะบ่แม่นเรื่องง่ายเนาะ
อืม
เอามากวาดถิ่มนั่นล่ะ
หมู่อืมหมู่เฮ็ดได้ให้หมู่เฮ็ดให้หมู่หั่งให้หมู่มีให้หมู่รวยซะสิเบิ่งเฮาทุกข์บ่ยากมันสิคอยเบิ่งเป็นอยากเบิ่ง เท่านั้นอย่า
อืม
ไผก็ บ่วิดทางตายดอก ไผก็ได้ บ่ฮอดร้อยปีดอกคิดว่าเท่านั้น ต้องตายป๊า
แต่ละคนเนาะ
แต่ละคน
อืม
บ่หาขาหาพันแล้วตายเอง
ฮะข้อยสิถามท่านหมอจังแจ้งอีกครั้งหนึ่งท่านหมอ เพิ่นคิดว่าเจ้าน่ะไปเผาลี้ในห้องน้ำกลางคืนบ่
อืม
เมียเก่าเจ้าไหน
อืม
หลังจากที่เพิ่นเฮ็ดฮีตแล้วไหน
อืม
เพิ่นแหน่เพิ่นก็คิดนั้นมาเฮาบ่หรือว่าแนวใด
มาเฮามายังก็ว่าค่อยไปเห็นเห็นคนกายก็ว่าค่อยอันนี้
ว่าแต่เจ้าไปเวียนเพิ่น
จริงๆ อืมว่าแต่เฮาไปแต่เฮาไปไปจะเจอ
ไปอยู่ไปอยู่หั่นเนาะ
คืนนี้บ่เพิ่นว่านะ
บ่ โอ้ยแต่โดดแล้ว
อืม
แต่โดนแล้วเพิ่นหากเฮ็ดเมื่อวานนี่เนาะเฮ็ดก็เฮ็ดแล้วเฮาก็บ่ได้สนใจหยังแล้วแต่เพิ่นแล้วแต่หมู่เฮ็ดได้หมู่เฮ็ดไปทำไป
เฮาบ่ได้มีเจตนาบ่ดีหมู่ยังว่าแนวนั้นเนาะ
อืม
เฮาบ่ได้ไปจักเทื่อ
อืม
แสดงว่าเขาคิดฮอดเจ้า
นั่นแหละ
เหมือนเพิ่นยังคิดนำเจ้าอยู่นะมา
คิดเกือบบ่ไหวแล้ว
เป็นจั่งใด
คิดก็ช่วยได้แต่เราคิด
เจ้าบ่คิด
บ่ไปแต่แท้เจ้าเนาะ
บ่ไปแล้ว
เขาจำผีบ่
เขาเขาแม่นเขาแม่นบ่มีรถนำเจ้าหรอกถามโลดแปดเดือนเห็นบ่ค่อยย่างถามทางแล้วก็คนถามถามโลดนะบ้านบ่
เจ้าบ่ผ่านไปเลย
ถ้าบ่ไปหมู่ยังใส่ร้ายแล้ว
อืมบ่ผ่านแล้วก็บ่ให้พบอีกบ่บ่อยากพบมับเห็นหน้าแล้วก็หนีแหมงไปทางใหม่บ่ให้พบไปแล้ว
ขนาดบ่ได้ไปหมู่ยังใส่ร้ายแล้วก็เชิญ
อืมรถไป
แต่ว่าบ่ท่านหมอ
อืม
มีไผดอกอยากโดนใส่ร้ายแบบนั้น
อืม
อยากให้เนาะท่านหมอเนาะ
ก็บ่ได้ให้เลย
เจ้าบัดบ่ได้เหงาคือเพิ่นเนาะ
อืมใครจะเว้าหยังก็เว้าบ่โศกบ่เศร้าบ่เหงาอย่าแต่บ่มีบ่อนอยู่เท่านั้นละเท่านั้นนี่ในเดี๋ยวนี้
วางที่อุแน่น่ะเนาะ
อืมก็มีบ่อนอยู่นี่โอ้ยยังบ่นั่นเลย
แฮงสิเหงากว่านี้
อืมเขาก็มีบ่อนอยู่เขาบอกว่าแล้วเฮือนสองหลังสามหลังเขางอควายให้นาตะการอย่างนี้เขา
อยู่ก็บ่อบอุ่นดอก
อืมเนาะ
ฮะ
มีมีก็บอกอุ่นหรอกมึง
บ่บ่อบอุ่นได้ในเมื่อจังคิดฮอดเจ้าอยู่
ยังวะ
คนหล่อบัดบ่ได้อยู่นำล่ะ
ยังแหละน้ำเขา
ตอนมีผัวไปใช้ก็มีหน้ามีตาแม่นบ่คน
อืมอืมนี่คนห้องใช้ คนห้องใช้แล้ว เพราะว่าไพ่มันยิงคือกันผู้ชายคือกันมีครอบมีครัวเนาะ บ่มีครอบมีครัวบ่มีไผห้องใช้เจ้าได้
นั่นแหละ เดี๋ยวนี้นะไปใส่คนก็จะเอื้นใส่เจ้าเลยได้เดี๋ยวนี้
อืมอยากเอิ้นไหน
เนาะ
เอออยากเอิ้นไหน
เริ่มแล้วได้เห็นเริ่มเห็นความดีแล้วนะเนาะ
อืม
แม่น
เจ้าจักว่าเห็นเจ้าให้พรใน คลิปเนาะ
อืม
เห็นเจ้าออกคลิปเป็นคนดัง
อืม
เป็นคนดีนะ
อืม
เอื้นใช่บ่ฮะ
อืม
เอื้นฮอดกินข้าว
อืม แม่นบ่ค่อยออกออกมานะเขาห้องห้องค่อยแล้วฮะ
โอ้ กินข้าวกินข้าวบ่เพิ่นว่า
ผู้ชาวจังฮะ
เออ บ่บ่แม่นคนละบ้านนะ ออกคือว่านะเออนะค่อยเขาเห็นค่อยไปเด้
อืม
ตะกี้ค่อยบ่ได้ไปได้
เออ
ค่อยลักลี่ไปเด้ตะกี้
เพิ่นเห็นเจ้าเห็นว่า
เออ เออ
กระเชิญเจ้าสิไปสร้างบุญบารมีในวัดบาทนี่เนาะ
อืม
ให้สิ ข้านฮอดเว้านำ
ให้สิให้สิมักเจ้าคนนะ
อืม ยังว่า
ว่าดอก
อ้าว
มักเท่าใด อันนี้นี่
<laughs> ดีแล้ว
เนาะ
มักเท่าใดเออๆ
ดีแล้วบ่อยากได้อยากได้นะว่าง่ายเนาะ
เออ
อื
ผู้ใดก็เมียจันทองแล้วนะฮะโอ้ก็มีหน้ามีตาแล้วเด้
ม
อืม
คันสมมุติเพิ่นการเป็นศีลวัตเนาะ
อืม
อืม หลวงพ่อสิทนก็ จักได้เจ้าไปอยู่นำเนาะ
อืมอยากได้
คน
ไผ
แล้วเพิ่นบ่เป็นหยังเด้หนังสือบ่ได้เป็นเด้
คนมีความสามารถเด้
ไผก็ต้องเราเขียนบ่เป็นบ่แม่นว่าเพิ่นบ่เป็นหยังเราเขียนบ่เป็นเราอ่านบ่เป็นเนาะ
เออ มันบ่เป็นหยังแล้วหนังสือเราบ่ได้นะอยู่ซื่อได้
เราบ่ได้เป็นหนังสือว่าง่ายซะ
อา
อ้าวเบิ่งเด้อ
ลาวของเราก็ยังอยู่ลาวก็
อ่า
เจ้าเป็นคนมีความสามารถ
อืม
ก็ดีล่ะเจ้าไปอยู่นำกันจังสมทบกันช่วยกันสร้างวัดเนาะ
อืม
เหมาะเลยแต่ว่าคนมายังยังมาเขียนอ่านมันเจ้าเป็นผู้อ่าน เจ้าให้พรก็ได้เจ้าเป็นศีลวัตเด้
อืม อืม
เหมาะเลย เราบ่ได้เป็นอันนั้น บ่ได้อ่านหนังสือบ่เป็นคอยให้เราเขียนเราก็เขียนบ่เป็นเนาะ
อืม
แต่ว่าเพิ่นก็ มีจิตใจอยาก ทำบุญ สร้างวัดวาอารามเนาะ
อืม
ว่าบ่ธรรมดาได้นี่เนาะท่านหมอ
อืม
ท่านหมอสิไปทางใดซะมานี่
จักแหละ ยังบ่จัก
อืม
อยู่
อยู่ตู้มันนี่นะ
อืม
เราห่มแถวนี้แล้วเนาะ
เออนอน กินแล้วก็นอน
อืม
นอน กินแล้วนอน
ลองกินแล้วบ่ฮะ
อืม
ชิ้นแห้งกับอันนั้นบ่เพิ่นจงไว้ให้นะ
อืม
ชิ้นแห้งกับข้าวปั้นนึง
อืม
หลวงพ่อสิทนเอาไว้ให้กินเนาะ
อืม วันนี้น่ะเพิ่นลงแปดเดือนแล้ว
เพิ่นแพง
อืม
เพิ่นแพงเจ้าขนาดเนาะ
อืม
เพิ่นแต่งจั่วเอาไว้ให้แล้วก็คันบ่เห็นเจ้าไปให้จั่วเอาขึ้นมาส่ง
อืม
อ่า
เห็นบอกเพิ่นว่าขึ้นบ่ลงมาจะเอาขึ้นมาส่ง ตอนนี้น่ะกินแล้วแหละกินน้ำเพิ่น
เออ
กินน้ำเพิ่นอยู่น้ำเพิ่นแปดเดือนเลยนะ
พออยู่ได้เนาะ
อืมพออยู่ได้น้ำเพิ่น คนบ่มีบนอยู่ฮะ
กินเราได้ท่านหมอให้กินให้ เอฟ ซี บ้างเลย
อืม
กินข้าววัดละนี่บอก เอฟ ซี เขา
เขาว่ากล้วยก็แม่น
คนมีบุญนะนี่
มักแตงก็แม่นบ่
มันแตงก็แม่นน่ะนะ
อ่า
เบิ่งแล้วนะตัวจริง อืม
กล้วยมักแตงข้าว
อืมเขา
อ่า
อืมคนมีมันอยู่เนาะ
ธรรมดาเด้
กินขวัญวัดกินแล้วน่ะนอน นี่จะให้ไปก็จะให้ไปไหน มันมันมันตัวปวดจักทางไป
เอฟ ซี นี่อึ้งหลายคนจะเปิดเผยความจริงว่าในเปิดเผยความลับเนาะ
อืม อืม
ความสามารถบ่แม่นธรรมดา
ระดับท่านหมอเนาะ
แปลกนะนึงเห็นท่านหมอมานี่นะเห็นแบบคือคนตึงเครียดเนาะ
อืม
เห็นเจ้ามานี่ละเห็นทำอิฐ
อืมมันไม่สบาย
บ่ค่อย แข็งแรงปานใดบ่
อืมมัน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 เครียดไปไร
อืม ว่าเครียดบ่แม่นเนาะคนบ่หันเนาะ
หมอ อืม บ่เครียดไปปวดฟังไป เห็นเขาเครียดหมู่หมู่สิบ่มาใกล้เขา
เครียดกันเรื่องไหนเนาะ
อืม เครียดทางหมู่ว่ากับหมู่หมู่สิบ่ใกล้เขา นั่นเจ๊กสิบ่มีชื่อมีเสียงอีก
อืม
แม่นหรอกเขาบอก
แม่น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 
เนาะ จะเป็นครูบาอาจารย์เจ๊กแล้วปากบ่ม่วนว่าบ่ดีกับ ไม่ออกกับ
บ่
ชัง
บ่ยิบ่เห็นดีนิยม
ตะกี้เป็นครูบาเนาะเป็นอาจารย์
อืม ในวัดลงเมืองชิโน เขาอาจารย์ของเขาสอนอย่างครูสอนสอนจวดสามคน
สอนจั่วสาม
เขาจารย์พรนี่ก็แม่นเบิดเขาสอน
สามสิบคน
อืมอยู่วัดลงเมืองชิโนนี่ตะกี้
อืม
ว่าได้วัดศรีบุญเฮืองนะบ่
อืม อืมวัดชิโนวัดหลังเมือง
อืมวัดศรีบุญเฮือง
อืม สอนจั่ว
บ่ธรรมดาได้อนี่
สอนกระดานนี่ตะกี้มันบ่ทันได้นั่น
เป็นทั้งอาจารย์สอนทั้งหมอทั้งอัน
อืมอืม อืม ครบเบิด
ครูบา
อืมครบเบิด เป็นครูบาสิบสามปีเป็นจัวนี่ สี่ปี
อืม
สิบเจ็ดปี
บวชบวกซิกจากเธอจนสิบเจ็ดปี
บ่อืม
คนได้เปล่าเลยเอ้ย
แต่เจ้าถามนะจังว่าจังว่าสุพังวะ
นี่อันคนเฮา
ปื้มขึ้นบ้างแล้วมันเป็นแก๊ส
เพิ่มเหมือนธรรมะนะ
อืมครบเบิด
นี่แหละเพิ่นว่าจะตัดสินคนเพียงระยะเวลาสั้นๆ
อืม อืม
ดูไปนานๆถ้า บ่ดูนานเนี่ยถ้าข่อยก็บ่ฮู้ได้นี่เนาะ
โมแล้ว
ว่าความจริงเป็นแนวใด
อืม ครูบาจนจากย่านมาแล้วเห็นเห็นคอยไป
กันให้เพศแข่งกันได้
อืมย่าน แล้วพระผู้ตายเนี่ยมาแต่เมืองแขวง
ครับ
ไปคอยว่าใช่ไหม
เจ้าบอกใช่ไหมเลย
โค โฆษณาใช่ไหม พอดี สามเดือนกับสี่วัน คอยอยู่หัน
อืม ไม้เจ้าก็บ่ย่านอีกบ่
หมอ
แดกไม้ใช่ในเว้าเป็น
มารถเอามา อืม
แจ้งเสียข้อเข็นได้บ่
ได้ เสกข้อ หมูซา
เออ
ได้ ลักควายเนื่องได้สูตรลักควายเนื่องนะ
เนี่ยก็ได้ อุตสาหรับโชคได้
สูตรขวัญเฮือนได้
คือบ่หับคือบ่บูชาหับโชคเองโลดจ้ะ
ไม่ให้ไปได้ของตัวเองตัวเอง
เออคือเหยื่อเข้าตา
อืมไม่ได้ต้องหามู
ว่าแบบจันก้อนอีกเลย
นะ
อืม
จานพงเนี่ยน้ำหลังคอย
เป็นพงบ้านคอยนะ
อืม โอ้โหแต่มันมันมันบวชน้ำหลัง
อืม
มันโคกประวายกับมันพงนั้น
มันโคกภาคเชโนขึ้นพุ่นนะ
อืมอืมมันโคกประวายนี่ไปอยู่เบิดแล้วแถวนั้น ไปไปเบิดแล้ว บ้านบักนาวแนวเหนือแนวใต้
อยู่หมดแล้ว
แถวยังค่ำนาขนายไปเยี่ยมวัด จะสร้างซิมอยู่บ้าน บักนาว เขากินปลาสกางง่ายตายหกคนได้สุนัน
กินปลาสกางเป็นยังยังตาย
เอ้าของเพราะว่า ปลาเนี่ยมันออกจากก้นก้นผายนะแบบผายน้ำบึงนะแล้วเขากิน
อืมอืม
เขากินแล้วเขาตายหกคน
อ้าวมันสิพิษยังกินปลาซื่อ
พิษนะผี
มันใหญ่ปะ
ปลา
อืม
ปลาเขาอันนั้นไว้เด้
อืม
ก็
บน
แช่งไว้เนาะ
อ่า
อืม
กินและตายบ่ทกมื้อเดียวนะบ่ตายหก
อืมไม่หรอ
แม่นมีพิษนะมะปลามีพิษนะมะ
มีผีได้ผีอ่ะ
อืม สร้างเว้าแท้น่ะท่านหมอ
อืม
หกคน
หกคนมือเดียว
ตายมื้อเดียว
อืมถามเขารถสืบถามแล้วก็บอกคอยบอกเอา
แล้วเจ้าละสูตร
อืม
อืม
ตัวนั้น ไม่ล้านเขามันมันแดงไหนตัวขอบไหนคนเวิร์นซาราคาบ้านมะนาวนี่ลงไปหาท่าสะดือคนเวิร์นซาทั้งเบิดได้นะ
ตัวคอมแดง
ดึงออกมานี่ แดงจึงเครื่องลงไปจักโหดจักห่าง
ตัวหนังสือนะ
อืมตัวนี้
อ่านบ่เป็นจักคน
บ่บ่ว่าบักอำบักอำยาพอลี่ อืม จานสีท้าจังซี่มีแต่ผู้ใหญ่ๆเนี่ย
การสีทา
อืมอ่านบ่ได้จากคนเบิ่งมาพี่ดู มาพี่ค่อยเอาแว่นใส่เอาแว่นไปคือ อ่านใส่แว่นจังได
แว่นขยายนะ
แว่นเฮานี่แหละ กึกมันก็ออกเป็นโตเป็นโตแล้ว อืม
ด้านตรงสือกลับแล้วเนื่องให้มันกลับบ่
อืมมันตัวหนังสือจะบ่จักก้นจะหัวได้ซะเนาะ
ตรงสือกลับ
อืม
กลับหลัง
อืม
ปีนนะตรงสือปีนบ่บอส
อืม เอาแว่นกลางกึกนี่น่ะอ่านบัดนี้
ไปลิดๆเจ้าเฮ็ด
เอ้าของมันสมมุติตัวลาวแบบตัวลาวเขานี่แหละเนาะตัวทำก็ดิ จุมเพิ่นเราบ่ได้
ความบ่ฉลาดน่ะ
อืมความบ่ฉลาดเขา อืม
<laughs> นี่แหละความคนความสามารถเนาะ
ของค่อยฮู้จักก็ได้ตัวหนังสือแดงมันต้องตัวความตัวง่ายนะ
อืม เจ้าบัดคนเฮียนเนาะ
อืมฮู้
บ่แม่นมีฮอดวิชาเพิ่นว่าท่านหมอเจ้านะ
อืม
ไม่เจ้าบ่เฮียนบ่พวกวิชาอาคมนี่
นั่นเป็นปอบ เห็นแพ้หมู่เขาบ่เห็น
มัน มันแพ้หมู่เนาะ
อืมแพ้หมู่บ่เห็นนะ
แล้วมัน บ่แม่นคนทำ
อืมเอาคนทำ
มันอยู่ในถ้ำ
อืม
คนอยู่ในถ้ำนี่คนมีบุญได้
อืม
บุญบารมีสูงอีก
อืม
คันบุญบารมีบ่มีนี่เฮียนก็บ่เป็นได้
อืม
ท่านหมอเอ้ย มี
แต่เขา ตอนนั้นบ้านครูนี่ยาปูเรียน
ครูนี่บ่
ยาครูเนี่ยยาปูเรียนวะ
อ่า
แต่พุ่นละ
คนใดเบาดีเอ้ย
อืมยาปูเรียน บ้านครูอยู่ตอนนั้น
บ่ธรรมดาเนาะ
อืม
เออ
มันผู้อู้นี่มัน น้ำหลังอีกนี่
แล้วพออู้นะ
อืม
ยังหลังเจ้าอีกอยู่
โอ้ น้ำหลัง
คนใดเบาดีเอ้ย
นะพออู้
อืมน้ำหลัง พอจะยังพอเรียน ขอบคุณละ อืม
บ่ได้มีผู้สู้เจ้าเนาะสรุปแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อืม หอยได้น้ำ เอ้ยใจ
คันเว้าแล้วว่าโม้เนาะ
แล้วก็ ลุงไต ลุงไอ้ลุงไข่บ่มันมันมัน น้ำอ้อ
อืม
เจ้า
พ่อมาให้
เจ้าหูเจ้าบ่ลุงใคร
พ่อกระบอกจักได้ยินซื้อ
บ้านข่อย
อืม ได้ยินซื้อพ่อมาให้ พ่อเอาน้ำพ่อเอาเอาอ้อมาให้
กินมันเบิดนะแม่น้อยเดียวนึงก็ได้จะจงไว้มันซื้อทิ่มอย่างเงี้ยนะ
อืม
เจ้าเจ้าลุงชื่นบ่คนบ้านข่อย พอบ้านชื่น
บ่บ่จักนะ
แสดงว่าเจ้าบ่เคยค่อยไปบ้านข่อยเนาะ
อืม
อืมเจ้ามีอ้อแบบใดขออ้อหมายความว่านั่นแหละอ้อ
อ้อความเว้าหนังสือปอง
ให้เด็กน้อยกินก็ได้บ่อ้อ
ได้ มันบอกมันเอง
กินเข้าไปแล้วรู้จักเอง
มันสวัสดมันเองแล้วมันบอกเอง
ให้ค่อยกินเนี่ยเด้อ
แบบเว้าแบบว่าเนี่ยเห็นว่าเห็นว่านี่แหละ แบบว่าแบบว่าเนี่ยนะ เขากินเข้าไปปุ๊บก็ได้สมอลำ กินเขากินเข้าไปปุ๊บนี่มันก็ เว้ามันก็มันต่อเนื่องกันแล้วเนาะ
มันเมาบ่
สิเมาพี่ยัง
ใช้ลายมือเจ้าน่ะ
นี่
อืม ธรรมดาได้นี่เนาะ
อืม
คนมีบุญนี่นี่เนาะ
อืม
เบิ่งให้ เอฟ ซี เบิ่งนำ นี่ลายมือท่านหมอ
อืม
นี่พี่เนาะ
อืม
อาจารย์ อาจารย์ท้องตะกี้เนาะ
อืม
โอ้ อ๋อเด้อเห็นจะจะเลยบ่
อืม
เคยเป็นอาจารย์
อืม
แต่ขมือนี่ บ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยัง
อืมเอากินกล้วยกัน
อืม
กินว่ากล้วยนี่ก็ได้
บ่เป็นหยังแล้วก็บ่เฮ็ดหยังนี่
มันเบิดบุญบ่
หมดบุญ บ่อยากเฮ็ดหยัง มันเสียหลักแล้วบ่อยากเฮ็ดหยังบ่อยากจับหยังบ่อยากบายหยังบ่อยากไปไส มันบ่อยู่ก็บ่มีบ่มีหยังนะอยู่แต่ตัวคนโลน
ตะกี้ความดูนี่บ่ให้เว้า
อืม ไปทำบ้านทำเมืองเนาะทำนึงแล้วหาอยู่หากินบ่แม่นว่าดอก กบเขียดควังคังอย่างเงี้ยๆแล้วแหละ เดี๋ยวนี้ก็ไปหาก็ได้กบเขียดกัน เป็นไป ไปหาทางตามภูตามหยังมันนั่นแหละตามถ้ำตามเหวของได้เนาะ